อัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์ใหม่ๆ กดติดตามเลย สวัสดีครับ นี่คือ The New Car Channel วันนี้ ผมจะอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับวงการรถกระบะในต่างประเทศ การทดสอบของ BYD กระบะไฟฟ้าคันแรกของค่ายยังคงทดสอบกันอย่างต่อเนื่อง ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติจีน เตรียมเปิดตัวทั้งแบบไฮบริดและพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบในออสเตรเลีย BYD ที่กำลังจะมาถึงได้รับการจับภาพอีกครั้งกับการทดสอบในประเทศจีน ก่อนการเปิดตัวในออสเตรเลียที่คาดการไว้ในช่วงต้นปี 2024 ภาพอำพรางล่าสุดปรากฏบน Car News China ซึ่งแสดงให้เห็นมุมใหม่ๆ ของ BYD รถกระบะ Dual Cab โดยมีรูปทรงกล่องที่ได้รับอิทธิพลจากทางอเมริกาและระยะยื่นด้านหน้าที่สั้น BYD รถกระบะที่จะมีการเปิดตัวที่ออสเตรเลีย คาดว่าจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหรือ 4 ล้อ และสามารถเลือกได้ระหว่าง พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบและปลั๊กอินไฮบริดขั้นสูง รายงานจากต่างประเทศแนะนำว่า PHEV จะผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ขนาด 1.5 ลิตรเข้ากับโครงแบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเดี่ยวและแบบคู่ ซึ่งรุ่นก่อนให้กำลังประมาณ 130 กิโลวัตต์ หรือ 174 แรงม้า ขณะที่รุ่นหลังน่าจะสูบออกได้มากถึง 375 กิโลวัตต์ หรือ 500 แรงม้า รุ่นมอเตอร์คู่คาดว่าจะมีช่วงไฟฟ้าทั้งหมดสูงสุด 100 กิโลเมตร ไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับกำลังขับสำหรับรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้า แต่คาดว่าระบบส่งกำลังแบบมอเตอร์เดี่ยว ขับหลังจะมาพร้อมกับกำลังอย่างน้อย 200 กิโลวัตต์หรือ 268 แรงม้า และมอเตอร์คู่พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังผลิตมากกว่า 400 กิโลวัตต์หรือ 536 แรงม้า รุ่นไฟฟ้าได้รับการตั้งค่าให้มีสไตล์ที่นุ่มนวลขึ้น เพื่อเพิ่มระยะทางในขณะที่รายละเอียดอื่นๆ จากภาพการทดสอบล่าสุด ได้แก่มือจับประตูแบบเปิดออกได้และฝาครอบล้อที่ได้รับการขัดเกลาตามหลักอากาศพลศาสตร์ ภายในภาพเผยให้เห็นว่า BYD ออสเตรเลียจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ตรงกลาง กำหนดเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์เฉิงตูในเดือนกันยายน การส่งมอบรถยนต์รุ่นใหม่ในจีนน่าจะเริ่มขึ้นในไตรมาสสุดท้ายคาดว่าจะมีการเปิดตัวในออสเตรเลียในต้นปีหน้า เว็บไซต์ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ของจีน China PEV รายงานว่าอาจมีราคาระหว่าง 400,000 ถึง 600,000 หยวน ในตลาดบ้านเกิด ซึ่งถ้าถูกต้องจะแปลเป็นราคาในออสเตรเลียเกินกว่า 120,000 ดอลลาร์ ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนกล่าวเมื่อปีที่แล้วว่าจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่มากถึง 6 รุ่นภายในสิ้นปี 2024 คาดว่ากระบะไฟฟ้า BYD รุ่นนี้อนาคตอาจจะมาทำตลาดในไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ